รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนัง เพราะเราจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ ผมและรายการ Movie Guru นั้นยังคงมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ ทุกคืนวันเสาร์นะครับทาง GMM 25 แห่งนี้นะครับ ใครที่อยากจะทักทายกับเราอัปเดตกับเรากับผมหรือชายนะครับ สามารถเข้ามาอัปเดตกันได้ และสามารถร่วมสนุกกันได้โดยผ่าน Facebook อย่างเป็นทางการของเรา นั่นคือ Movie Guru TV Show ครับคุณผู้ชมครับ คืนนี้เป็นคืนวันที่ 31 ธันวาคมแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกับการปิดท้ายปลายปี 2565 สำหรับคนดูหนังคนรักหนังอย่างเรานะครับ แล้วเราขอยืนยันว่ารายการ Movie Guru นั้นยังยืนหยัดต่อเจอพวกท่านแฟนๆ รายการต่อไปอีก 1 ปีเต็มในปีพุทธศักราช 2566 ครับ ผู้ชมหลายท่านก็คงจะมาเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดเยอะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ออกไปไหนช่วงวันหยุดยาว สามารถไปชมภาพยนตร์ที่ผมบอกว่าเป็นปรากฏการณ์มากขนาดนี้ทั่วโลกนะครับ นั่นคือ Avatar The Way of Water ซึ่งยังคงฉายในหลายโรงอย่างมากมายที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF นะครับ พร้อมทั้งมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้รับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้นะครับ จากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกบัตร SF Plus นะครับ ยังคงสามารถสมัครได้ฟรีที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขานะครับ หรือว่าสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของทาง SF ได้อย่างง่ายดายนะครับ นอกเหนือจากการสมัครฟรีแล้ว เขายังมีสิทธิประโยชน์อีกมากมายและโปรโมชั่นมากมายรอทุกๆท่านอยู่นะครับ จะมีโปรโมชั่นอะไรที่รอทุกๆท่านอยู่นั้น โปรดติดตามกันได้แล้วนะครับ ในข่าวสารของ SF News ครับ ช่วง SF News
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อวตาร The Way of Water แม้ว่าจะผ่านไปกว่า 13 ปี จากการเข้าฉายของภาพยนตร์ภาคแรก แต่หลายคนที่ได้ชมก็ประทับใจ และยังอยากติดตามผลงานการกำกับของเจมส์คาเมรอนอยู่ค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องอวตาร The Way of Water นั้นนะคะ จะเล่าถึงโลกแพนโดราที่มีชนเผ่าอาศัยอยู่รวมกันถึง 15 ชนเผ่า รวมไปถึงการมีวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นของตัวเองในแต่ละชนเผ่าด้วยค่ะ โดยเจมส์คาเมรอนก็กล่าวว่าเหล่าแฟนๆนั้นจะได้เห็นความแตกต่างอันสวยงามนี้ ได้ในภาพยนตร์เรื่องอวตาร The Way of Water ที่จะขยายขอบเขตของโลกแห่งแพนโดราให้กว้างไกลมากขึ้นไปอีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Avatar The Way of Water ทุก 2 ที่นั่ง จะได้รับโปสการ์ดลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวน 1 ชุด มูลค่า 177 บาท ตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมนี้ ถึงวันที่ 11 มกราคม 2566 ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา รวมไปถึงสมาชิก SF Plus นะคะ ที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ Avatar The Way of Water ทุกที่นั่ง รับทันที SF Plus Collectible Ticket ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวน 1 ใบ มีให้สะสมถึง 2 แบบ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ หรือตลอดโปรแกรมฉายค่ะ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ
เข้าสู่ช่วง Movie Guru Highlight กันดีกว่านะครับ วันนี้ห้ามพลาดทุกประการห้ามเปลี่ยนช่องเลยนะครับ เพราะวันนี้เราจะมีสรุปรายได้ภาพยนตร์ที่ทำเงินประจำปี 2022 นะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องราวของภาพยนตร์ในช่วงเดือนธันวาคม นี่เป็นเหล่าภาพยนตร์ซึ่งกำลังกรีธาทัพเข้ามาเพื่อช่วงชิงรางวัลอีกมากมายนะครับ เพราะเรารู้ว่าหลังปีใหม่ปุ๊บ เวทีออสการ์เวทีของ Golden Globe และเวทีนักวิจารณ์อื่นๆ นั้นกำลังเปิดรอรับหนังอีกมากมายทีเดียว และเราเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อให้ท่านรับรู้ว่ามีภาพยนตร์เรื่องไหนที่น่าสนใจนะครับ ไปสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ครับ ช่วง Movie Guru Highlight
ส่งท้ายปี 2565 แบบนี้นะคะ ทางรายการ Movie Guru ขอมาอัปเดตรายได้ของภาพยนตร์ต่างประเทศที่ทำเงินสูงสุดทั่วโลก 5 อันดับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคต่อระดับบล็อกบัสเตอร์ทั้งนั้นเลยค่ะ มาเริ่มกับอันดับที่ 5 Black Panther Wakanda Forever ภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง Black Panther ที่สามารถทำรายได้มากกว่าพันล้านเหรียญสหรัฐ แล้วมาส่งไม้ต่อให้กับภาคที่ 2 นะคะ แม้ว่าจะไม่มีเชดวิกโบสแมน แต่แฟนๆ ของ Marvel ก็ยังคงไปชมกันอย่างเหนียวแน่น จนสามารถทำรายได้มากกว่า 768 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลกค่ะ อันดับที่ 4 Minions The Rise of Gru เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันภาคต่อของแก๊งตัวป่วนอย่าง Minion ก็ทำให้ผู้ชมทั่วโลกหลงรักอยู่ดีนะคะ แม้ว่าจะเลื่อนฉายไปนานเกือบ 2 ปี เพราะโควิด -19 แต่เมื่อกลับมาฉายในโรงภาพยนตร์ได้ พวกเขาก็พาภาคล่าสุด รับเงินไปมากกว่า 939 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก อันดับที่ 3 Doctor Strange in the Multiverse of Madness คุณหมอแปลกของทีม Marvel ก็ไม่เบานะคะ ยังคงเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ขวัญใจแม่ยก ซึ่งในภาคนี้ได้ผู้กำกับแซมไรมี่มาเปลี่ยนทิศทางให้ภาพยนตร์ภาคที่ 2 จนทำให้ภาคนี้ได้รับความนิยมมาก แล้วก็ทำรายได้มากถึง 955 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่ 2 Jurassic World Dominion ที่กลับมาปิดฉากแฟรนไชส์ Jurassic Park ได้อย่างสวยงาม เพราะภาพยนตร์ในภาคนี้สามารถทำรายได้เกินพันล้านเหรียญสหรัฐ แต่อาจจะทำรายได้น้อยกว่า Jurassic World 2 ภาคที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเป็นการเข้าฉายในช่วงสถานการณ์ของโควิด -19 ที่ยังไม่นิ่ง ก็ถือว่าทำได้ดีที่สุดแล้วละค่ะ อันดับที่ 1 Top Gun Maverick ที่ฉายห่างจากภาคแรกนานถึง 36 ปีเลยทีเดียว พระเอกอมตะอย่างทอมครูซยังเป็นนักบินรุ่นพ่อที่เท่สุดๆเลยนะคะ ทั้งในและนอกจอ เพราะว่าเขาทุ่มเทในการแสดงอย่างสมจริงในทุกฉาก แล้วก็ยังมีภาพจำให้แฟนๆรุ่นเก่าได้คิดถึงภาคแรก ที่สามารถนำมาผสมผสานกับภาคต่อในยุคนี้อย่างกลมกลืน จนทำให้กวาดรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 1,488 ล้านเหรียญสหรัฐ รับตำแหน่งแชมป์ในปีนี้ไปครองค่ะ หลังจากเราได้พูดถึงรายได้ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดไปแล้วนะคะ คราวนี้มาที่ภาพยนตร์ที่โดดเด่นในเวทีการประกาศรางวัลกันบ้างค่ะ สัปดาห์นี้ขอเลือกภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์ที่น่าจะทำให้เวทีการประกาศรางวัลต่างๆ ไม่มองข้ามอย่างแน่นอนค่ะ อย่างเรื่อง Avatar The Way of Water นะคะ แม้ว่าจะรอคอยกันมาถึง 13 ปี แต่การรอคอยครั้งนี้ก็คุ้มค่าที่จะพาคุณผู้ชมไปสู่โลกของแพนโดราอีกครั้ง ซึ่งเทคโนโลยีในยุคนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณผู้ชมได้พบกับความสมจริง สวยงามเนื้อคำบรรยาย คุ้มค่ากับการชมในเวลา 3 ชั่วโมงกว่าๆ พร้อมกับเนื้อหาที่เข้มข้นขึ้น ดังนั้นการที่จะเข้าชิงรางวัลในระดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ก็น่าจะมีโอกาสสูงเลยทีเดียว เหมือนอย่างภาคแรกที่เข้าชิงรางวัลออสการ์มากถึง 9 รางวัลค่ะ Black Panther Wakanda Forever นะคะ ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่อาจมองข้ามในการเข้าไปชิงรางวัลเช่นกันค่ะ หลังจากที่ภาคแรกทำรายได้ถล่มทลายนะคะ แล้วก็เข้าไปชิงรางวัลออสการ์มากถึง 7 รางวัล รวมไปถึงรางวัลระดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เข้าชิงในสาขานี้ด้วยค่ะสำหรับภาคที่ 2 นะคะ ในขณะนี้ก็กำลังเข้าชิงรางวัลในเวทีต่างๆ เยอะมากๆ รอติดตามกันเลยนะคะว่าต้นปีหน้าจะมีข่าวดีสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้หรือเปล่าค่ะ Top Gun Maverick ภาคที่ 2 ของภาพยนตร์เรื่อง Top Gun ที่เคยสร้างตำนานสุดเท่จนหนุ่มๆหลายคนต้องอยากไปซื้อแว่นกันแดดมาใส่ และเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ ก็ยังได้รับรางวัลจากทั้งออสการ์และลูกโลกทองคำมาแล้วค่ะ ส่วน Top Gun Maverick ก็ได้ศิลปินดังอย่าง Lady Gaga มาทำเพลงและร้องด้วย ตอนนี้นะคะ เข้าไปรอชิงรางวัลหลายเวทีแล้วนะคะ และในสาขาอื่นๆ ก็ไปรับรางวัลและรอชิงอีกเพียบ รับรองว่ารางวัลใหญ่ที่จะประกาศต้นปีหน้า น่าจะมีชื่อของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะ เรามาติดตามกันต่อว่า ภาพยนตร์ที่โดดเด่นในปีนี้เรื่องอื่นๆ จะมีความน่าสนใจแค่ไหนค่ะ
Here we go. In 3, 2, 1.
สำหรับตัวอย่างใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มกับภาพยนตร์แนวเชื่อสยองเรื่อง Scream 6 ภาพยนตร์แฟรนไชส์ที่โด่งดังตั้งแต่ยุค 90 แล้วก็กำกับโดยเวส คราเวนค่ะ ส่วนการกลับมาในภาคที่ 6 นี้จะพาคุณผู้ชมไปสู่มหานครที่มีผู้คนนับล้าน แต่ไม่มีใครที่จะได้ยินเสียงคุณหวีดร้อง แล้วคุณผู้ชมอยากจะไปหวีดร้องพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ไหมคะ รอชมกันได้ในโรงภาพยนตร์บ้านเราต้นเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ
Charter 373. This is Commander Mills. My ship.
มาต่อกับตัวอย่างภาพยนตร์แนวไซไฟระทึกขวัญเรื่อง 65 ที่แสดงนำโดยอดัม ไดรเวอร์ เขามารับบทเป็นนักบินอวกาศที่ประสบอุบัติเหตุจากการที่ยานของเขาถูกดาวเคราะห์พุ่งชน จนทำให้ตกไปอยู่ในดาวเคราะห์ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับโลกในยุค 65 ล้านปีก่อน เขาและผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนต้องหาทางเอาตัวรอดจากสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ให้ได้ ไปชมกันให้ได้นะคะว่าผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์อย่างแซมไรมี่จะพาคุณผู้ชมไปลุ้นระทึกได้มากแค่ไหน ต้นเมษายนปีหน้าพบกันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
You and I are gonna get home.
Home. Family.
Ready?
Miles! Want to get out of here?
ปล่อยตัวอย่างล่าสุดออกมาอีกหนึ่งเวอร์ชันแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse การกลับมาในภาคที่ 2 นี้จะระเบิดความมันในช่วงหนังซัมเมอร์ปี 2023 ต้นเดือนมิถุนายน ใครที่เป็นแฟนของ Spidey ในแต่ละ multiverse ปักธงรอชมได้เลยค่ะ
We are supposed to be the good guys.
We are. We imagine a future. And our imaginings horrify us.
ปิดท้ายกับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Oppenheimer จากผลงานการเขียนบทและกำกับการแสดงโดย คริสโตเฟอร์ โนแลน ซึ่งเป็นผลงานแนว thriller ระดับมหากาพย์ที่ถ่ายทำด้วยกล้อง IMAX 66 มิลลิเมตรและกล้องฟิล์ม 65 มิลลิเมตรแล้วก็ยังเป็นครั้งแรกของการถ่ายทำแบบอนาล็อกในรูปแบบขาวดำในส่วนของ IMAX อีกด้วย โดยจะเป็นการนำพาคุณผู้ชมเข้าสู่ความขัดแย้ง จนทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง มารอชมเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ต้องเสี่ยงทำลายล้างโลกเพื่อช่วยโลกปลายเดือนกรกฎาคมปีหน้าค่ะ
Ever going to tell the truth.
About what's happening here.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF สนับสนุนโดย Santa Fe มาต่อกันในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับ แน่นอนครับ Focus ของเรากับภาพยนตร์แนว Romantic Action Comedy ชื่อดุมากเลยครับ Shotgun Wedding ครับ เป็นผลงานการกำกับการแสดงของเจสันมัวร์ผู้กำกับที่เคยมีผลงานจากภาพยนตร์เรื่อง Pitch Perfect หากจำได้ และนำแสดงโดยดาราคู่นี้ครับเจนนิเฟอร์โลเปสที่ควงคู่มากับจอชดูฮาเมลนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นมารับบทเป็นคู่บ่าวสาวที่กำลังจะแต่งงานกันนะครับ แต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีการคาดฝันในงานเฉลิมฉลองการแต่งงานของทั้งคู่ เพราะว่าผู้ก่อการร้ายบุกเข้ามาครับ แขกรับเชิญในงานรวมถึงครอบครัวของพวกเขาทั้งสองฝ่ายนั้น ถูกจับเป็นตัวประกันครับคุณผู้ชม ส่วนคู่บ่าวสาวนั้นจะพยายามหนีและเอาตัวรอด และสู้กับผู้ก่อการร้ายเท่าที่พวกเขาจะทำได้ ความสนุกสนานของภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะพวกเขาหนีไปด้วย สู้ไปด้วย อย่างที่เขาบอกเป็น romantic action comedy นะครับ มีเสียงหัวเราะ และมีความประทับใจพร้อมกับการบู๊ระทึกขวัญเลยนะครับ หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันกับ Shotgun Wedding ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
ช่วง Movie Guru Focus
Honey, maybe we should just call it a night.
You go ahead. I gotta finish these centerpieces and rearrange the seating chart. Yes.
Hello?
Mom, now is not the time.
I just want to ask, is that genetics or is it like Pilates? We got you a gift. It's your something borrowed. Brings you good luck, except for Uncle Greg, who ended up decapitated on that forklift. But that's not the knives' fault.
Oh, someone just left that in the bathroom.
You invited your ex? Looks like he's leading a porn safari.
Oops, he forgot to button his shirt all the way up.
Is it time for dinner?
You look so much better than the rest of us.
I think the left boob is slightly lower than the right boob.
Something doesn't feel right.
There are pirates outside, and they took everybody hostage. Here's the plan. I'll trap them in the net.
Spray him in the eye. It won't work.
Why?
Too many steps. Oh my God! See, that's why you only have a plan with one step.
Not once did I wonder if I'd be walking handcuffed through the jungle with a live grenade.
Sir, sir, give me the grenade, sir. I got it, I got it.
Oh, you got it!
I got it.
You got it!
I got it.
Okay.
Are you dead?
We're gonna fix this. That dress is growing on me.
I wanted something less traditional.
Nobody with my family.
Don't let go!
Don't you let go!
Stop shooting your sister! Carol, thank you for the cake knife. I freaking love this cake knife.
หากคุณผู้ชมยังไม่อิ่มกับตัวอย่างที่เรานำเสนอไปนะครับ เราก็พร้อมที่จะนำเสนอตัวอย่างที่เราเล็งเรื่องนี้อยู่นะครับ หากผู้ชมพร้อมแล้วไปชมกันดีกว่านะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
แต่จำไว้นะครับ ผมต้องได้ลูกสาวบ้านนี้ให้ได้
ยังไงอ่ะ ผมก็จะเอาลูกสาวท่านให้ได้
ว่าแต่ว่าที่พูดเนี่ยจะทำจริงหรือเปล่า
แหม ผมก็หลานลุงตั้มนะ สวัสดีครับท่านพ่อ
บอกแล้วฉันไม่เคยมีลูกหน้าตาอย่างแกมาทำไม
โอ้ย
แกจำไว้อย่างเดียว แกอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก
เขาไม่ใช้กฎหมาย แต่เขาใช้อย่างอื่น
หนูไม่ยุ่งเรื่องของพ่อ พ่อก็ไม่ต้องยุ่งเรื่องของหนู ค่ะ
ถ้าผมช่วยคืนดวงใจดวงนี้ให้กับท่านพ่อได้
นี่เสียงใจของพ่อไหม บอกว่ารักลูก
ท่านพ่อจะให้อะไรผมสักอย่างได้ไหมครับ ผมขอแค่อย่างเดียว
เมื่อวานไปไหนมา
โอ้ พี่ก็ไปทำงานไปพบลูกความนี่
ผู้หญิงผู้ชาย อายุเท่าไหร่เชฟชื่อผู้หญิงหมายความว่าไง ใจเย็นโอ้ ใจเย็นโอ้ ห้ามพี่ตั้มไปหาลูกความคนเดียวเด็ดขาด แต่ถ้าได้เงินมา พี่อ้อต้องเอามาให้โอ ห้ามให้พี่ตั้มนะ
เคยพาผู้หญิงเข้าโรงแรมปะ
มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่ากับใครอ่ะ
ฉันไง
เฮ้ย ได้เหรอ
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
คุณผู้ชมครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru กันดีกว่านะครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา เรายังคงส่อง Spotlight ไปกับภาพยนตร์ที่น่าสนใจเรื่องนี้นั่นคือ Bones and All ครับ ผลงานล่าสุดของผู้กำกับลูก้ากวาดานิโนซึ่งแน่นอนครับเป็นการกลับมาร่วมมือกับนักแสดงคู่บุญของเขานั่นคือ Timothée Chalamet ที่โด่งดังอย่างมากจากภาพยนตร์ที่พวกเขาเคยทำงานร่วมกันมานั่นคือ Call Me by Your Name ผู้กำกับลูก้านั้นได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขารอคอยที่จะร่วมงานกับทิโมธีมาตลอดนะครับ เมื่อใดที่บทเหมาะสมเขาจะไม่ลังเลเด็ดขาดในการชักชวนทิโมธีมาร่วมนำแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วนอกเหนือจากจะมาแสดงนำแล้วทิโมธียังมีโอกาสได้ทำงานอยู่เบื้องหลังกับผู้กำกับ และเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการสร้างของภาพยนตร์เรื่อง Bones and All เช่นกันนะครับ ซึ่งเขาก็ยังสามารถทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวนะครับ การแสดงของทิโมธีหลายคนต่างชมว่าเป็นนักแสดงที่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วมีความทันสมัยที่จะสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับเรื่องราวเป็นอย่างดีนะครับ สัปดาห์นี้เรายังคงพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของลีซึ่งเป็นตัวละครที่น่าสนใจที่รับบทโดย Timothée Chalamet ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
I'm Marin.
I'm Lee.
I don't know whether to cry or scream or laugh or what.
Don't scream. Bones and All is a love story. It's about two people that are not only safe with each other, but really in love, comforted by one another. I was moved by Lee and Marin's story, carrying something that you carry shame with or can't quite make sense of. I was attracted to this character of Lee because I felt he had figured out how to game the system to survive with this condition.
Why did you offer to bring me along?
You seem nice. His biggest vulnerability, his true love, is kindness. So when he finds that with Marin, in those moments where you're able to fall for someone else, you look more closely in the mirror, I think what he sees is terrifying.
I felt that that character was a great role for Timothée. And of course, we had a great experience doing Call Me By Your Name. I was experiencing the beautiful blooming of his path in cinema.
What was your first time like?
It was a babysitter.
Mine too. I think he's one of the most unique performers alive today. Also, somebody who's so spontaneous. Okay. <laughs> Who's really inspired by what's happening in the moment, and you want to work with people like that because that's where you get the special little things that happen.
I think he's so heartbreaking, and I think everybody's heartbreaking in the movie. Timothée in particular, though.
Timothée is a producer on this film and had a very positive effect on this film.
And it was an opportunity to get to develop something for the first time, getting to take my experience and putting that into a character.
That's how this works.
How what works?
This! Whatever this is.
He brings a sense of insecurity, tenderness, that beautiful sense of openness and impossibility that are so strong.
You don't think I'm a bad person.
All I think is that I love you.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับกับรายการ Movie Guru ประจำสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็น Tape ที่สำคัญมากเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นกันนะครับ ปีหน้า 2566 เรายังคงอยู่กับท่าน แต่โอกาสนี้เราขออำนวยพรให้ทุกๆท่านนั้นมีความสุขนะครับ กับการติดตามรายการของเรา ท่านใดที่อยากจะเข้ามาทักทายผมหรือชายสามารถเข้าไปทักทายกันได้ใน Facebook อย่างเป็นทางการนั่นคือ Movie Guru TV Show ท่านใดที่ไม่สามารถชมรายการเราคืนนี้ก็สามารถดูย้อนหลังได้โดยผ่าน YouTube อย่างเป็นทางการของเรานั่นคือ Movie Guru TV Show เช่นกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แน่นอนครับ ท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างสิ่งดีๆ ที่เราภูมิใจนำเสนอทุกๆ สุดสัปดาห์กับทุกท่านนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกรวมถึงคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คุ้มครองให้แฟนๆ รายการ Movie Guru ประสบผลสำเร็จ ได้รับสิ่งที่ดีๆ สุขภาพพลามัยแข็งแรง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ได้รับสิ่งที่ดีๆ ตลอดปี 2566 และทีมงานรวมถึงโปรดิวเซอร์และผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่าน ยืนหยัดเพื่อนำเสนอเรื่องราวในโลกภาพยนตร์มาสู่คุณในรายการ Movie Guru Happy New Year พบกันใหม่ปีใหม่ครับ สวัสดีครับ